สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญครับที่ภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่มากด้วยความสามารถจริงๆ ต้องเล่าว่าครอบครัวนี้เนี่ยนะครับเป็นครอบครัวที่ทำธุรกิจ Giffarine กันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว นักธุรกิจของเราท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลครับที่มาสานต่อธุรกิจที่คุณพ่อคุณแม่ได้สร้างไว้ สานต่อไม่พอนะครับ ยังได้มีโอกาสสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาด้วยพร้อมๆกัน ผมกำลังกล่าวถึงท่านผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณณัฐนที ศรีพลังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ GIFF Inspire นะครับ
อ๋อยินดีมากๆครับ
ผมไม่เรียกณัฐนทีแล้วกันนะครับเพราะณัฐนทียาวครับ
ครับ
ผมขอเรียกคนที่ผมเรียกมันมาเป็น สิบ ปีแล้ว
ครับ
เรียกคุณบอลหรือเรียกน้องบอลก็ได้นะครับ
ได้ครับยินดีครับ
แต่พอเรียกน้องบอลเราก็จะนึกถึงเด็กๆนะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เราเจอกันตั้งแต่บอลเป็นเด็กจนกระทั่งบอลเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับบอลมานาน และก็ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือคุณพ่อคืออาจารย์พีรเชษฐ์ และก็พี่ติ๋มพิมพการศรีพลังเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับ
ครับ ใช่ครับ
Diamond Grand Paradise ด้วย แต่ว่าเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งกับคุณพ่อคุณแม่ และกับตัวน้องบอลเองเนี่ยผมอยากจะนำมาถ่ายทอดในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกัน
ครับ
ต้องถามบอลนิดนึงว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าชีวิตในวัยเด็ก ตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเป็นเด็กชายณัฐนที
ครับ
ครอบครัวของเราเป็นยังไงบ้างครับ สภาพความเป็นอยู่ตอนนั้นเรามีพี่น้องกี่คนเกิดที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไร
จริง
ช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะฮะแล้วก็เกิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนี่เอง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ชีวิตครอบครัวก็เท่าที่จำความได้เราเริ่มต้นจากแฟลตการเคหะเล็กๆนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยรับราชการแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นพนักงานธนาคารระดับต้น
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าความ active ในชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยก็ทำให้การพัฒนาการทางชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ
ก็ย้ายจากแฟลตการเคหะไปอยู่ทาวน์เฮาส์เล็กๆ
ครับ
ไกลหน่อยนะครับอยู่แถวอ่อนนุชนู่นน่ะ
อืม
นะครับก็คือเรียกว่าถามว่าผมถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่เรียกว่าเหมือนกับระบบปิด
ครับ
เนื่องจากว่าเราเคยอยู่
เป็นไงฮะครอบครัวระบบปิด
คือระบบปิดคือแฟลตการเคหะเนี่ยจะมีเอ่อเขาเรียกว่าคนติดยา จะมีเอ่อเด็กที่เกเรหรือว่าจะมีขโมยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บ้านผมจะเลี้ยงแบบว่าไม่ให้ลูกออกไปสุงสิงกับคนข้างนอก
ครับ ครับ
ก็คือจะมีผมแล้วก็มีน้องชายนะครับที่ที่เรียกว่าน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยพอดีว่าจังหวะครอบครัวเราแจ็คพอตเลยฮะคือน้องอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นออทิสติก
ครับ ครับ
ก็คือเรียกว่าจังหวะก็ผมก็ถูกเลี้ยงเหมือนกับเป็นไข่ในหินเลยก็เหมือนกับลูกคนเดียว
ครับ ครับ
ที่ที่ที่เอ่อรู้เรื่องหน่อยแล้วก็พ่อก็จะกลัวว่าเดี๋ยวออกไปเจอคนนั้นคนนี้แม่ก็จะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปติดยา
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็เลยทำให้เป็นข้อดี
ครับ
ที่ทำให้ตัวเองก็เลยตั้งแต่เรียนหนังสือมาตั้งแต่ช่วงประถมศึกษาเนี่ยนะครับที่คุณแม่ก็พยายามที่จะหาโรงเรียนที่ดีที่สุดให้นะครับ
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นชีวิตที่อยู่กับการเรียนและอยู่กับครอบครัว
ครับ
อันนี้คือพื้นฐานจริงๆที่ทำให้รู้สึกว่าเออมองในมุมกลับกลับดีนะครับทำให้พื้นฐานทางด้านการเรียนเราค่อนข้างดี
ครับ เป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษแหละ เพราะแน่นอนที่สุดเป็นความหวัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องใช้คำว่าเป็นความหวัง เพราะว่าน้องอีกคนนึงเขามีความสุขแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาไป
ใช่ครับ
แต่เรากลายเป็นสิ่งที่เป็นบุคคลที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตั้งความหวังไว้นะ
ครับ
ก็เลยปลูกฝังเราทั้งตั้งแต่เรื่องของการเลือกโรงเรียน เรื่องของการศึกษาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเด็กชายบอลในตอนสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วๆไปแหละ
ใช่ครับ
คือไปเรียนหนังสือกลับบ้าน เพียงแต่ระมัดระวังไม่ให้ไปคบกับใครในละแวกนั้นเท่าไหร่
ใช่ครับ
แล้วก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่แถวอ่อนนุช
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ และและหลังจากนั้นเนี่ยเราเราเรียนหนังสือเนี่ยตอนนั้นคุณแม่รับราชการเป็น
ครับ ทหารเรือครับ
เป็นทหารเรือแล้วก็คุณพ่อคือพี่พีรเชษฐ์เนี่ยทำงานธนาคาร
ครับ ใช่ครับ
ความเป็นอยู่ของที่บ้านเราตอนนั้นก็เรียกว่าก็อยู่ได้ตามอัตภาพได้อย่างสบาย
ใช่ครับก็เรียกว่าพอคุณพ่อเนี่ยขึ้นถึงระดับผู้จัดการเนี่ยต้องเรียกว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญนะฮะเพราะว่าจะมีคนไปรับไปส่งที่โรงเรียนตลอดเวลาคือเราก็รู้สึกว่าเราอยู่สบายในสถานภาพของเด็ก
ๆครับ ครับ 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 ครับ
คนหนึ่งเรารู้สึกเราอยู่สบายแล้วเรามีรถไปรับไปส่งนะ
ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อเย็นมาแล้วคุณแม่ก็ก็กลับพร้อมกัน
ครับ
นะครับอาจารย์เบเชษก็จะกลับพร้อมกันบ้างแล้วก็บางทีติดประชุมบ้างอะไรพวกนี้ก็รู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตในในช่วงเด็กพอสมควร
ครับ ครับ
นะ
แล้วพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆจากเด็กประถมมาสู่เด็กมัธยมเนี่ยตอนเด็กๆความฝันสูงสุดในชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
เราคิดว่าโตขึ้นมาเราอยากทำอาชีพอะไร
จริงๆต้องบอกว่าเห็นความสำเร็จของคุณพ่อเนี่ยเราก็อยากจะทำงานแบบที่ท่านทำนะฮะ
อยากทำงานธนาคาร
ใช่ครับรู้สึกว่าเป็นเป็นเป้าหมายแรกที่รู้สึกว่าอุ๊ยมันโก้ดี
ครับ ครับ ครับ
มันได้ใส่เสื้อขาวนะได้ผูกเนคไทนะได้ใส่สูทนะได้มีรถประจำตำแหน่งนะ
ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่าเอออาชีพแบบเนี้ยน่าเป็น
ก็สังเกตดูสิครับ เขาจะมีคำพูดเขาเรียกว่าทำงานเป็นนายธนาคาร
ครับ
ทำงานเป็นนายแบงก์อ่าเราก็ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเท่ใน
ใช่ครับ มันเท่ดี
แล้วทันทีที่เราคิดแบบนั้นว่าเราอยากจะทำอาชีพเดียวกับคุณพ่อเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องมาวางเป้าหมาย
ใช่ครับ
ในในการเรียนของเรา
ใช่ครับ
ครับ
ตรงนั้นก็คือเป็นจุดมุ่งหมายที่ตัดสินใจแล้วที่จะ จะเรียนทางด้านสายสามัญ
ครับ
จนจบมัธยมปลายแล้วก็เลือกที่จะเรียนแผนวิทย์คณิตด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนนิดนึงในชีวิตผมก็คือในช่วงที่ผมกำลังเตรียมเอนทรานซ์เนี่ย
ครับ
มีการเขาเรียกว่าติวอย่างหนัก
ครับ
แล้วปรากฏว่าในช่วงสอบเอนทรานซ์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็คือมันมีปัญหาตรงรายวิชาท้ายๆเนี่ย
ครับ
ที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเวียนหัวมากเลยเราไม่รู้เราเกิดอะไรขึ้นนะครับ
<laughs> วิชาอะไรครับ
ใช่ก็ก็อาจจะเป็นวิชาหลักๆพวกคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดในช่วงนั้นนะครับตั้งแต่
ครับ ครับ
pre entrance จนถึงก่อนจะถึง entrance จริงเนี่ยคือผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพคืออยู่ดีๆเนี่ยเกิดภาวะเขาเรียกว่าเหมือนลมบ้าหมูอะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าจากการที่เราจะจะไปในทิศทางของการเรียนที่ใช้ความเข้มข้น
ครับ
ทางด้านความคิดหรือว่าใช้สมองเยอะหน่อย
ครับ
คือมันถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณหมอที่สแกนสมองดูเขาบอกว่าเราน่าจะมีกรรมพันธุ์จากคุณย่าที่เคยเป็น
อ๋อ
เขาก็เลยถามถามเราตรงๆว่าตอนนั้นเนี่ยผมมีโอกาสได้ติดเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณหมอก็พูดตรงๆว่าไม่อยากให้เรียน
ครับ
เพราะว่ากลัวว่าเพื่อนสมมุติว่าเราถ้าเกิดเราเรียนแล้วเพื่อนไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโรคนี้อาจจะยังดูน่ากลัวอยู่
ครับ ครับ
ก็คือขอให้เรียนในแขนงอื่นได้ไหมที่มันเบากว่าที่เราเรียนมาครับ
โทษนะครับตอนที่เรารู้สึกว่าเรามีเอ่อเรื่องของสุขภาพคือปัญหาที่ที่เกริ่นมาเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนเป็นโรคเขาเรียกภาษาพวกเราก็เรียกเป็นลมบ้าหมูอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนตอนนั้นคือตอนช่วงที่เราสอบ entrance พอดี
คือเป็นช่วงที่ก่อนที่จะ entrance จริง
ก่อนที่จะ entrance จริง
ใช่ครับก็คือเป็น pre entrance ที่เราก็ทำคะแนนได้ค่อนข้างดี
ครับครับ
ครับแล้วก็ถึงเวลาเราไปสอบเราก็เราก็คิดว่าเราทำได้
อ๋อเพราะเราจะรู้คะแนนอันนี้แล้วว่ามันควรจะเป็นคณะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือจุดตรงนี้คือเราก็คิดว่าเออเราน่าจะทำได้แล้วเราสอบติดจริงๆแต่ว่าเราติดที่เชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
ก็คือมันเป็นจุดที่เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งที่หมอเขาขอร้องว่าถ้าไปอยู่ไกลพ่อแม่ขนาดนั้นแล้วไม่รู้ว่ารูมเมทเกิดเพื่อนไม่เข้าใจว่าเราเป็นอะไรแล้วเขาแล้วเขาดูแลเราไม่ได้
เดี๋ยวจะเครียด เรื่องสุขภาพ ครับ
มันจะอันตรายมากกว่า
ครับ
เขาก็เลยขอร้องให้ให้เราอาจจะเรียนเอกชนในนี้ไหม
ครับ
หรือเรียนเรียนอะไรที่เป็นมหาวิทยาลัยเปิดไหมอะไรพวกนี้นะครับก็คือจุดมันจุดเปลี่ยนหลายอย่างครับที่ทำให้รู้สึกว่านอกจากการศึกษาแล้วการเลือกอาชีพ
ครับ อืม ครับ
คงจำเป็นอีกด้านหนึ่งเหมือนกันสำหรับชีวิต
ทำให้เราเริ่มต้นจะเบนเข็มแล้วล่ะ
ครับ
จากอาชีพที่เราจะตั้งใจจะเป็น
ครับ
พอเราเจอปัญหาเรื่องสุขภาพส่วนตัว
ครับ
ตอนนี้เริ่มเบนเข็มไปทางอาชีพไหนแล้วฮะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเบนเข็มตั้งแต่การเรียนที่ก็คือถอยมาเรียนทางด้านบริหารธุรกิจ
ครับ ครับ
ควบคู่กับนิเทศศาสตร์คือเป็นคนที่เรียนปริญญาตรีพร้อมกันสองใบแต่คือมหาวิทยาลัยเปิดที่หนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรียนเอกชนที่หนึ่ง
ครับ
คือเรียนพร้อมกัน
ครับ
แต่ก็คือเป็นคนที่รู้สึกว่าเรายังอยากใช้ศักยภาพทางด้านการเรียนที่เราสั่งสมมาว่าเราเราอยากเรียนทางเนี้ย
ครับ
เราจะลองดูแต่ก็คือลองในมหาวิทยาลัยเปิด
ก็เป็นคนขยันนะเนี่ยเพราะว่าปกติการเรียนปริญญาตรีพร้อมกันสองใบเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่ามันจะเหนื่อยกับการอ่านตำรากับการศึกษาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนสอบ
ครับ
ด้วยนะครับแต่เราก็เลือกที่จะได้เรียนทั้งสายบริหารธุรกิจแล้วก็ทั้งในสายนิเทศศาสตร์ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ชีวิตของนักศึกษาตอนที่เราอยู่ในช่วงวัยของนักศึกษาเป็นยังไงฮะ
ต้องบอกว่ามีความสุขตามอัตภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าในช่วงในช่วงที่ผมเรียนอยู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ก็ตัดสินใจที่จะมีธุรกิจส่วนตัวควบคู่ด้วย
ครับ ในขณะที่เราเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
ประมาณปีชั้นปีที่สามครับประมาณปีที่สามเราเรียกว่าในบ้านเราเกิดเขาเรียกมีธุรกิจเพิ่มขึ้นมาแล้วตัวผมเองก็มีความสุขกับการที่ได้ไปช่วยดูแลธุรกิจด้วยนะครับได้ได้ใช้ความสามารถส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆในการที่จะช่วยบ้างเพราะว่าตอนในช่วงนั้นคุณแม่ยังรับราชการทหารเรืออยู่
อ๋อครับ ครับ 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 ตอนที่บอกว่าที่บ้านเริ่มที่สนใจจะเบนเข็มมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยแปลว่าพี่พี่ติ๋มคุณแม่เนี่ยครับพี่ติ๋มพิมพการเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เตรียมตัวที่จะลาออกจากราชการด้วยหรือเปล่าครับไม่
ก็ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยท่านรักงานราชการมาก
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะลาออกแต่คนที่มีเป้าหมายจะลาออกจริงๆคือคุณพ่อคืออาจารย์ปิรเชษฐ์
ครับ อ๋อ เพราะว่าจากทำงานธนาคารพอจะมาทำธุรกิจส่วนตัวจะเริ่มไม่มีเวลาแล้ว
เพราะ ครับ ใช่ครับ
ไม่งั้นก็จะเสียงานแน่นอนเพราะว่าเฉพาะการทำงานประจำในธนาคารเนี่ย
ใช่ครับ
ผมว่าภารกิจก็เยอะ
เยอะมากครับเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกท่านจะเป็นผู้บริหารระดับเจ็ดแล้วแบงก์จะมีทั้งหมดเก้าระดับ
ครับ ครับ
ก็คือเรียกว่าเริ่มมีการเพ่งเล็งแล้วว่าว่าทำไมท่านอาจจะมีการใช้เวลาที่อาจจะหายตัวเร็วมั่งอะไรอย่างเงี้ยตามงานทั่วๆไปท่านก็เริ่มไม่สบายใจ
ครับ ครับ ครับ
กันนั่นคือสิ่งที่ผมมานั่งมองว่าเออเราก็ไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมท่านจะต้องมีธุรกิจส่วนตัวด้วย
ครับ
แต่ว่าอันนั้นก็คือภายหลังก็นั่งคุยกันก็บอกว่าเนื่องจากว่าคือเราต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเราให้มันเร็วกว่า
ครับ
สถานภาพที่ที่ถ้าเราอยู่ในสถานภาพของการเป็นลูกจ้างอย่างเดียวคุณพ่อก็บอกว่าอาจมันอาจจะช้ามันอาจจะไปได้ไม่ไกลมากและถ้าไปคิดตอนอายุเยอะกว่านี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าเรี่ยวแรงมันไม่ไม่พอแล้วที่จะสู้
ครับ ครับ
ครับอันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง
ครับ ท่านผู้ชมครับ นักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังเรียนปริญญาตรีสองใบเนี่ย ต้องบอกว่าก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อคุณพ่ออยากที่จะมีกิจการมีธุรกิจส่วนตัว แน่นอนที่สุดว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คนทั้งครอบครัวเนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม เหตุการณ์ในชีวิตของน้องบอลเนี่ยจะดำเนินต่อไปอย่างไร ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันนะครับ ช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเรา นั่นก็คือ Giffarine อี จี ซี จี Max ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ